สบายดี สิซื้อผัดปลาบึก ผัดปลาบึก มีบ่ผัดปลาบึก ฮะ ฮ้องแล้วมันบ่ตอบ ตอบก็บ่ขาน ซื้อหยังเด้ แก้มจ๋า แก้ม
หมกปลา หมกหม้อ อันนี้
อันนี้บ่ เท่านี้บ่
ลาบมาถุงหนึ่ง
มื้อเช้าลักดินทางข้างไปถมหลุมเด้อ หลุมนำทางนี่แม่ ลักดินทางข้างไปถมแล้ว
30 บาท
เป็นหลุมกุกกักกุกกักกุกกัก
แม่นอยู่
มาเด้อพี่น้อง ซื้อกับข้าว
เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดเลย เห็นแล้ว
กินนำแน่
ก็เลยลักดิน
กินนำแน่
นั่นๆๆ ผู้ใส่เยอะแยะนะ ผู้ใส่นะ 20 บาทเอง
หมากหยังก่อ
หมากกะทัน
แม่นดอก กะทันคือใหญ่แท้
อันยังลูกพี่
นี่สิกิน
แยกเนาะ
ลูกชิ้นแซ่บๆ โลด
แซ่บ ราดโลด
ราดโลด พอบ่วะ พอ
30 จ้า
เซ็นไปเลยนะ เออ เซ็นไปโลด
คันเซ็นแล้วบ่แม่นแล้ว
ให้ยังนะ
10 บาท เออ
ค่าถมที่ให้แล้ว
เออ ผู้ละ 10 บาทบ่ เออ เอ้ย เดี๋ยวค่อยเอา เอาผัดกะเพราบ่
10 บาท 10 บาท มา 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 เลขเข้ามา เลขเข้ามา
เพิ่นให้เขา
มา มา มา
พ่อบ่ พ่ออยู่นี่เนาะ
มา มา ผู้ใดอยากหยังกะแซ่บๆคือเก่า
ไปถ่ายแน่นะ เซ็นบ่ได้แล้วเพิ่นเว้าบัดนี้
ไส
นี่
เซ็นแล้ว เร็วๆ ข้อยสิถ่าย ข้อยสิเอาของเจ้าไป
ห้ามเซ็นบ่ ปาด
ห้ามเซ็นแล้ว
มีห้ามเซ็นพร้อม
มีห้ามเซ็น
แล้วบักเซ็นเราหั่น
ห้ามเซ็นเด้อพี่น้องนี่ นี่แหละสองคนนั่นนี่แหละนี่ เซ็นดูๆนั่นนี่ นี่
บักพร้าวบ่เสียใจเด้อ มันอ่อนมาก
สองคนนั่นนี่นะ บ่มีผู้ใดดอก เอามาซิมแหน่
นี่ 500 มีอยู่
ลั่นเลย
ขอบคุณจ้ะ
เซ็น เซ็นบ่
เซ็นคือเอา
เซ็น เอามาซิมแหน่
มีได้กล้วยดิบอยู่ใด
มาซิมแหน่
มันกล้วยเหิม
เอามาได้
ก็บักหลังแฮงคักเว้ย บักอันนั้นน่ะ
เอาถือนั่ง
พุ่น
23 93 ก็เป็น 60
เซ็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอา แม่นเหรอ
เอามาได้ อันนี้บ่
นั่งครับผม
เอามาซิมแหน่จังหมัก
นี่เดี๋ยวมาเกี่ยงเอาซิมเลย
ปาไปนี่แล้ว
เอาคนเดียว ไม่รู้จะตีกับคนละ
เอา ทอนมาบาดนี้
นั่นแหละ จิมหายแล้ว เอ้า บ่แม่นเซ็น
เซ็นคือเก่า
ไปแล้ว เพิ่นหัวใจอยู่นี่ เพิ่นเสียเฮา ใช้เล่นเกมไม่ไหล
เขาเฮ็ดเพิ่นบาดนี่ นาน
เดี๋ยวแบ่งพันมา
นาน เขาเฮ็ดเพิ่นด้วย
บ่มี เขาสินำไปสร้างให้เรา มันไม่ได้หลาย
พอดีเป็น 50 แล้ว
โอ้ย บ่ซิมดอก
ไป 110 บาท
บ่มีเงินทอน
มันบ่มี ไปกินอยู่หั่นเด้อ กลางเด้อ กลางทาง
แม่นน่ะ
อะไรบ่ ห้ามเซ็น เดี๋ยวเขาสิเอาของโตไปแซ่โคตรเด้อ
ห้ามเซ็นบ่
เออ ไปเซ็นไว้ เอ้ย พ่อใหญ่อ้วน ห้ามเซ็นบางที ไปย่างพุ่น เดี๋ยว บางที มาพี่ มาพี่ พี่น้อง มื้อนี้ห้ามเซ็น
เออ ห้ามเซ็นนี่เด้อ
เออ โอเค
ห้ามเซ็นแท้
ๆ นี่เราวัยรุ่นขี้กระเตือกนี่
เออ เอาติ ห้ามเซ็นเด้อพี่น้อง ອີກແລ້ວ.
ມານີ້ມາເຊັນບໍ່ໄດ້ຮ້ານນີ້ ຈ່າຍສົດຢ່າງດຽວ.
ຈ່າຍສົດບໍ່ຮ້ານນີ້? ໂອ້
ບໍ່ຊື້ແລ້ວເງິນຈ່າຍສົດເນາະ.
ໄປຊື້ຮ້ານນັ້ນບັດເຊັນ.
ເອີ ມາຊື້ຮ້ານນີ້ຈ່າຍສົດ. ໄດ້ ໂອ້
ບໍ່ມັນເອົາແບັງອື່ນໄດ້ ບໍ່ແມ່ນແບັງນີ້ເດ້.
ຕອນນັ້ນປະໂລ ປະໂລ ບໍ່ໄດ້ຊື້ດອກ ປະໂລ.
ປົ່ນ ປົ່ນ ກິນບໍ່ປົ່ນ?
ກິນຫຍັງວະ? ກິນຫຍັງມັນຊິແຊບ? ກິນສັນແຂ້ງແຊບ.
35 ເດ້ ບໍ່ແມ່ນ 45 ເດ້ຕອນນີ້.
ໂອນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ກະສິກອນເດີ.
20 30 35 35 4
65 ຈັ່ງໃດນີ້ 55 ນີ້.
ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ເອົາແບັງ 20 ມາອີກອັນໜຶ່ງ.
ເອີ ເອົາ ຖື
ສະແກນ
ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ.
ໄປສະແກນນຳບໍ່ໄດ້ມາ.
65.
ໂອ້ ງົງເລີຍ.
ຊື້ກັບເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ລົງເງິນຫຼາຍ.
ເອີ
ປັນນະ.
ແບ່ງຂຽວຂຽວ
ລົງເລີຍ.
ແບ່ງຂຽວຂຽວ.
ດັກແດ້.
ຢາກກິນໝາກພ້າວມີບໍ່ ຕາເອີຍ?
ມີໝາກພ້າວໄວ້ທາງລ່າງນະ.
ຫາ ມາ ຊິແຫດ.
ໂອ້ ມັກແທ້ໆແນວແຫດ.
ສົ້ມໄປເລີຍ.
ໂອ້ ສົ້ມກໍສົ້ມ.
ແຊບ ແຊບ ແກ່ນມັນນີ້ແຊບ.
ພໍຢູ່ຫັ້ນ ພໍຢູ່ຫັ້ນ.
ນີ້ລູກດຽວກັນບໍ່?
ບໍ່ ມັນແປດລູກພຸ້ນເດ້ ມັນມາກບັກອື. ໂອ້ ບໍ່ໝານແລ້ວ.
ໂອ້ ມີຫຍັງເອີຍ?
ອັນນີ້ມັນເປັນຫຍັງຄືໃສ່ນີ້? ເອົາບັກພ້າວໃຫ້ແດ່ສອງໜ່ວຍ.
ມາ ເອົາບັກພ້າວຫວານໆສອງໜ່ວຍ.
ໂອ້ໂທ້
ແມ່ນຫຍັງ?
ຈັກເດືອນກິນເລີຍ ສົ້ມກໍສົ້ມ.
ຫົວມັນອ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໄດ້ຄືເກົ່າ ເອົາໄປກິນເລີຍ.
20 ບາດເດີລູກພີ່.
ໂອເຄ.
ເອົາ ເປືອກມັນ.
ບໍ່ ເອົາຖິ້ມເລີຍ ມັນບໍ່
ຮະ?
ກິນບໍ່ໄດ້ ມັນອ່ອນ ອ່ອນມາກ. ເຈົ້າດຽວມັນອັນນີ້ເຮັດຫວານນະ ບັກອືຂ້ອຍມັນມາກ ອັນນັ້ນຊິເຈົ້າ ມັນ
ມັນບໍ່ ຫຼືບັກພ້າວ? ຮະ?
ຕົ້ມກິນໂລດ. ໂອ້ຍ 20 บาท เออ บ่เป็นหยัง เอามา
เดี๋ยวสิกลับมาเอาบ่
เจ้าใจเย็น เอา พ่อบอกพ่อไปอยู่ใส่ พ่อไว้ใส่ เป็น 30
ยาย เบิดแล้วบ่พ่อ เอาอ่อนๆ ให้หน่วยหนึ่งมา
เป็น 40 บาท เมื่อวาน 10 บาท โอเคเนาะ
จังหวะ
40 บาท
เอาอ่อนหน่วยหนึ่งมา เร็วๆๆๆ
อันนี้สาม เมื่อวาน 10 บาท เป็น 40
เอามา เอาเดียว
แบ่งหมื่นมา
เอาเร็วๆ แหม
เดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นยังไง มันเที่ยงอยู่อะ
พอดีไปจอดโรงงานนี่ล่ะมื้อนี้ นี่ล่ะ
โรงงานไหน
นี่ เพราะว่ามันขายของทุกคนนี่อ่อน
เอาอ่อนไหม
อ่อนหวาน
แก่ แก่ แก่แล้วนะ เอาแก่ๆ
เจ้าบ่ไปเอาบ่
ขึ้นฟ้า โอ้ ขึ้นไปยังเนาะหลังคา ขึ้นไปยังหลังคาเนาะ ขึ้นไปยังหลังคาคือหลายคนแท้